ใจสงบย่อมเห็นทางที่ชัดเจน ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และความเครียดการมีจิตใจที่สงบเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราเห็นเส้นทางที่ชัดเจนในชีวิต ความสำคัญของความสงบในชีวิตประจำวัน เพิ่มสมาธิและการตัดสินใจที่ดี จิตใจที่สงบทำให้เรามีสมาธิในการทำงานและการตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ลดความเครียดและความวิตกกังวล การมีใจที่สงบช่วยให้ลดระดับความเครียดและความวิตกกังวลในชีวิต สร้างความสัมพันธ์ที่ดี คนที่มีจิตใจสงบมักมีความอดทนและความเข้าใจมากขึ้น ช่วยในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบข้าง เนื้อหา ความหมายของความสงบ ความสงบไม่ใช่เพียงแค่การไม่มีเสียง หรือความยุ่งเหยิงแต่หมายถึงการมีสภาวะจิตใจที่มั่นคง และมีสมาธิ การมีใจสงบช่วยให้เรามีความชัดเจนในการตัดสินใจและมองเห็นโอกาสที่อาจมาถึง การฝึกจิตใจให้สงบ เช่นการทำสมาธิการหายใจลึกๆ และการใช้ธรรมะในการตั้งสติตัวอย่างวิธีการทำสมาธิที่ง่ายๆที่ผู้ชมสามารถลองทำตามได้ที่บ้าน ผลกระทบของความสงบต่อการตัดสินใจ ความสงบช่วยให้เรามองเห็นปัญหาและโอกาสได้ชัดเจนขึ้น การอยู่ในที่สงบเงียบที่อยู่ใกล้ตัวเราสามารถทำได้ทุกเวลามีความสำคัญต่อตัวเรา ดังนั้นควรแบ่งเวลาของการมีจิตใจที่สงบเพื่อฝึกตัวเอง การสร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้เกิดความสงบ เช่น การจัดพื้นที่ที่เหมาะสมการเลือกฟังเพลงที่สงบ หรือการใช้กลิ่นหอมเราสามารถทำได้ทุกเวลาที่มีโอกาส อย่าลืมกดติดตามแชร์ให้กับคนที่คุณรัก และเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตคุณสุขสงบยิ่งขึ้น